สำบายดีครับสำบายดีครับลูกๆนักเรียนพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับพี่น้องกำลังอยู่กับครูหนุ่ยสองสองเจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกแล้วครับผม ครับมื้อนี้ครูหนุ่ยสิมานำเสนอในเรื่องของโหวดคือเก่าครับในมื้อนี้สิมานำเสนอในเรื่องของวิธีการเป่าโหวดและก็โน้ตในโตโหวดนะครับว่ามีโน้ตอะไรบ้างและก็วิธีการเป่าต้องเป่าแบบใดแน่นะครับผมนะครับขั้นตอนที่หนึ่งในการฝึกโหวดนะครับคือการจับ โดยมือข้างที่เราถนัดก่อนนะครับจับตั้งฉากได้เรียบร้อยแล้วนะครับตั้งฉากประมาณสี่สิบห้าองศานะครับหรือในระดับที่เราเป่าลมออกแล้วเสียงโหวดดังเต็มประมาณนี้ครับวิธีการเป่าเป่าเหมือนกับเป่าปากขวดครับเป่าลมออกให้เสียงโน้ต อ่าในโหวดมันเต็มนะครับมันจังบ่เมื่อยเนาะครับเนาะ อ่านี่คือเสียงเต็มครับใช้ลมไม่ต้องใช้ลมแรงนะครับใช้ลมแผ่วเบาออกไป อันนี้อันนี้คือเสียงโหวดเต็มนะครับ ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆครับปึกอ่าปึก <laughs> ฝึกเป่าให้ลมมันเต็มให้เสียงมันเต็มโน้ตนะครับอย่าเป่าแบบใส่ลมทางลมแห้งนะครับเด้อเป่าแบบตาสวดตาดูนนั่นบอดี้กับเมื่อยที่สุดนะครับเป่าแบบ ไม่ได้นะครับอันนี้นั่นเมื่อยครับใจขาดก่อนตายก่อนเป็นนะครับตายก่อนเป็นฉะนั้นฝึกเป่าคือฝึกแบบทำปากให้สำเนียงให้ให้ลมออกให้ผิวไหวนะครับลมเบาๆบางๆออกนะครับเหมือนกับการผิวปากนะครับ อ่ ฝึกประมาณนี้ก่อนนะครับเริ่มต้นคือตั้งฉากได้ ฝึกสำเนียงลมออกให้ได้ก่อนนะครับแล้วมาฝึกไล่โน้ตนะครับฝึกไล่โน้ตโน้ตที่อ่าโหวตที่ครูหนุ่ยใส่อยู่นี่เป็นโหวตคีย์ A minor นะครับฉะนั้นลูกๆหลานๆน้องๆหนูๆหรือคนที่กำลังฝึกโหวดนะครับครูหนุ่ยนะตอนนี้นะครับผมควรหาโหวดที่เป็นโหวต A minor นะครับเสียงจะได้ตรงกันนะครับโอเคครับ โน้ตลูกที่หนึ่งลูกใหญ่สุดนะครับลูกที่หนึ่งนะครับคือเสียงมีต่ำนะครับโอ้ก่อนก่อนก่อนสิอธิบายตัวนี้โหวตที่ครูหนุ่ยใส่อยู่นี่เป็นโหวตที่มีแค่ห้าเสียงนะครับโหวตที่มีแค่ โดเรมีซอนลานะครับแต่มันจะมีโหวตอีกโหวตอีกแบบหนึ่งคือใช้เล่นประกอบเพลงก็คือโหวตเจ็ดเสียงคือโดเรมีฟาซอนลาทีนะครับแต่ตัวนี้เป็นโหวตห้าเสียงนะครับมีแค่ห้าโน้ตนะครับฉะนั้นลูกที่หนึ่งนะครับลูกที่หนึ่งนี่จะเป็นลูกเสียงมีต่ำครับ อ่าลูกที่สองครับจะเป็นลูกเสียงลาครับ โอ้โอ้โอ้ขอโทษโอ้ยปากกูก็ได้ เสียงซอนครับผมขออภัยบณีสีสมุทรสุดสาครนางยักษ์นางเงือกปฤษีและก็ซีเปื่อยนะครับผม เป็นเสียงซอนต่ำนะครับ ลูกที่สามครับลาครับ ลูกที่สี่โด ลูกที่ห้าเร ลูกที่หกมี ลูกที่เจ็ดซอน ลูกที่แปดลา ลูกที่เก้า โดสูงครับ ลูกที่สิบเรสูงครับ ลูกที่สิบเอ็ด มีสูงครับ และลูกที่สิบสองลูกสุดท้ายคือซอนสูงครับ อ่าโหวตตัวนี้ A minor มีทั้งหมดสิบสองลูกสิบสองเสียงสิบสองลูกนะครับห้าโน้ตนะครับผมฉะนั้นไปฝึกไล่โน้ตนะครับฝึกไล่โน้ตให้คล่องนะครับ อ่าฝึกกลับไปกลับมาไล่โน้ตโดยการเป่าลมออกยาวๆยาวๆยาวๆแล้วก็ไปก่อนนะครับ ถ้าเราคล่องในการเป่ายาวเราเป่าคล่องแล้วนะครับ หลังจากนั้นเรามาเป่าตัดนะครับสำเนียงการเป่าตัดก็คือ อ่ามันจะมีสำเนียงการฝึกก็คือเป่าตัดแล้วก็เป่าลมยาวนะครับโอเคไปฝึกเด้อน้องๆหนูๆลูกๆหลานๆลูกๆนักเรียนหรือผู้ที่สนใจฝึกโหวดนะครับไปฝึกเป่านะครับไปฝึกเป่าลมยาวฝึกเป่าตัดฝึกเป่าไล่โน้ตตั้งฉากให้ได้แล้วเป่าโหวดอย่าอ่าเพิ่มไปที่ไหนล่ะอย่าเป่าแบบลมแรงนะครับตั้งจอบจอมปากให้ได้ลมที่แผ่วเบาลมที่ออกมาแล้วเสียงโหวดเต็มมันจังบ่เมื่อยเฮานะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ครูหนุ่ยเอาไว้ซ้ำนี้นะครับเจอกันในคลิปต่อไปจะพาขึ้นในเรื่องของเป่าลายแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ครูหนุ่ยสองสองด้วยนะครับผมขอบคุณครับ